จะ renovate บ้านสร้างบ้านนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการจะมีบ้านหลังแรก จะเริ่มดูระบบไฟฟ้ายังไงดี สวัสดีครับ ผมบอลจาก BonLighting นะครับ ผมเปิดร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อยู่ที่ลำลูกกาคลองเจ็ด ก็สามารถติดตามผมได้นะครับที่ Facebook BonLighting ไฟฟ้าลำลูกกาครับผมบอลต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องไฟฟ้าในบ้านเนี่ยก็คือว่าถ้าเราไม่ได้แบบมีการดูรายละเอียดเป็นอย่างดีเนี่ยปัญหามันจะเริ่มมาตั้งแต่แบบตอนสร้างบ้านยันตอนไปใช้ชีวิตในบ้านเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ อาจจะเป็นแบบติดตั้งบ้านไปแล้ว ขอไฟไม่ผ่าน เวลา built-in ไปแล้วนะครับสวิตช์ปลั๊กต้องเพิ่ม ง่ายๆเลยนะครับใส่ hangout อย่างเงี้ยจะจัดปาร์ตี้ที่สวนหน้าบ้าน แต่ว่าไม่มีปลั๊กเสียบ ต้องลากสายนะครับจากในบ้านเนี่ยมาอยู่ข้างนอกเพื่อจัดปาร์ตี้นี่นะครับก็จะเป็นปัญหาที่แบบเกิดขึ้นแล้วเป็นปัญหาคลาสสิกเลยจะดีขนาดไหนนะครับถ้าเราทำให้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันจบตั้งแต่แรก แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับที่เราต้องเริ่มดูระบบไฟในบ้าน ใช่ครับจริงๆแล้วคือเราต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราออกแบบบ้านเลย ปกติแล้วนะครับก่อนที่เราจะสร้างบ้านหรือแล้วจะ renovate บ้านเนี่ยเราก็ต้องได้รับแบบนะครับมาจากทางสถาปนิกหรือว่าจากผู้รับเหมาก่อน part ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็น part เล็กๆที่อยู่ในแบบนะครับซึ่งบางทีเนี่ยก็จะมีไม่เกิน สิบ หน้า จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำการตรวจทานแบบไฟฟ้าเนี่ยก่อนที่เราสร้างบ้านเนี่ยทุกครั้ง ช่องว่างที่มันเกิดขึ้นก็คือนะครับเวลาที่สถาปนิกดีไซน์มาเนี่ยเขาก็จะดีไซน์เป็นแบบสำเร็จรูปมาเลย เมื่อเทียบกับความต้องการของเจ้าของบ้านแล้วเนี่ยอาจจะตอบโจทย์ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์พอมาเริ่มสร้างจริงๆนะครับก็จะเจอปัญหาตามที่ผมได้แบบยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ แล้วก็เรื่องสำคัญอีกอย่างนึงนะครับก่อนที่จะสร้างอ่ะคือเราต้องเซ็นยืนยันแบบใช่ไหมพอเราเซ็นยืนยันแบบไปแล้วอ่ะนั่นคือหมายความว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราจะเพิ่มหรือลดจากแบบจะเป็นปัญหาตามมานะครับเพราะว่าเราต้องจัดการเกี่ยวกับโครงสร้างใหม่หรือว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มตรงนี้เนี่ยอีกเยอะเลย ทีนี้เราเป็นร้านไฟฟ้านะครับที่เรารับปรึกษางานระบบไฟฟ้าทั้งทั้งบ้านแล้วก็โรงงานเลย ดังนั้นก็คือว่าเราจะเจอปัญหาเราก็จะเจอเคสเนี่ยหลายเคสมาก ทีนี้การทำงานนะครับค่อนข้างที่จะละเอียด มันจะต้องแบบมีหลาย อี พี มีหลายตอนนะครับซึ่งอันเนี้ยก็อยากจะให้ลองติดตามกันดู แต่ก็คือใน อี พี แรกเนี่ยเราจะเริ่มอย่างแรกเลยครับอย่างที่หนึ่งเลยคือเราต้องรู้ก่อนว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านนะครับมีอะไรบ้าง อย่างแรกที่ผมจะดูเนี่ยก็คือว่าผมจะดูอุปกรณ์ไฟฟ้าที่กินกำลังไฟสูงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแอร์นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็เตาไฟฟ้านะครับ สามอย่างนี้นะครับเป็นตัวตัดสินเลยว่าเราจะใช้ไฟนะครับมากน้อยขนาดไหน ใช้เป็นไฟเฟสเดียวหรือเป็นไฟสามเฟสนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าเราก็จะมีแบบเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าเนาะ ถ้าเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าเป็นสามเฟสอ่ะคือมันต้องไปสามเฟสอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูรายละเอียดในแต่ละอย่างกัน ต่อมานะครับ เราก็จะดูวงจรของสวิตช์แล้วก็ปลั๊กนะครับ ซึ่งวงจรปลั๊กเนี่ยผมอยากจะให้ลองคิดถึงว่าถ้าเราเอาเฟอร์นิเจอร์มาวางนะครับ เฟอร์นิเจอร์ตรงเหล่านั้นเนี่ยมันจะบังปลั๊กหรือว่าเรามีปลั๊กเพียงพอ ต่อการใช้งานของเราจริงๆแล้วหรือเปล่าสำหรับสวิตช์นะครับก็ต้องไล่ตามที่สถาปนิกออกแบบมานะครับว่าเขาเดินอ่าเป็นสวิตช์ธรรมดาหรือเป็นสวิตช์แบบ two way คือเปิดจุดหนึ่งแล้วไปปิดอีกจุดหนึ่งแล้วเนี่ยแล้ววงจรเหล่านั้นเนี่ยครบถ้วนหรือเปล่า รวมถึงชนิดของตัวสวิตช์ด้วย ผมเคยเจอก็คือว่าเราเลือกสวิตช์นะครับหรี่ไฟของ Panasonic สาม สวิตช์รวมอยู่ในบล็อกเดียว อันนี้ก็คือถ้าดูเผินๆก็อาจจะแบบไม่รู้ใช่ไหมแต่ว่าสวิตช์หรี่ไฟของพานาหนึ่งตัวนะครับจะต้องกินสองช่อง เพราะฉะนั้นคือว่าเขาจะต้องผ่าตัวบล็อกเนี่ยเพื่อติดตั้งทั้งหมดสามบล็อก อันนี้เนี่ยไปเจอหลังจากที่ผนังเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเนี้ยต้องมาแก้ไขทีหลัง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะแบบยุ่งยากมากเลยครับ ดังนั้นนะครับทางเลือกที่ดีเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องดูรายละเอียดเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเนี่ยก่อนที่เราจะเซ็นแบบให้กับสถาปนิกหรือว่าผู้รับเหมานะครับ หรือหา second opinion จากร้านอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่รู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็เข้าใจในระบบไฟฟ้านะครับ หรือปรึกษาผมก็ได้นะครับ ก็จบ อี พี แรกแล้วนะครับ อี พี ที่สองต่อไปนะครับเราจะขยายความเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็ตารางโหลดนะครับ อย่าลืมนะครับ อยู่กับบอลง่ายทุกอย่างไฟฟ้าบ้านๆกับ BonLighting นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ